เคยสงสัยไหมว่า ถ้าพระพุทธเจ้าได้เจอกับนักปราชญ์ต่างศาสนาจะเกิดอะไรขึ้น ผมจะเล่าให้ฟัง ย้อนกลับไปในชมพูทวีป การครั้งหนึ่ง พระพุทธเจ้าเดินทางเผยแผ่ธรรม จนกระทั่งได้พบกับนักปราชญ์จากศาสนาอื่น ท่านผู้นั้นเชี่ยวชาญในคัมภีร์และปรัชญามากมาย ทันทีที่พบกัน บรรยากาศเต็มไปด้วยความสงบ แต่ก็แฝงด้วยความอยากรู้อยากเห็น นักปราชญ์เอ่ยถามว่า ท่านมาจากไหนและสอนสิ่งใด พระพุทธเจ้าตอบด้วยเมตตาว่า เรามาจากภายในตัวเอง สอนให้พ้นจากความทุกข์ การสนทนาเริ่มต้นขึ้นอย่างเข้มข้น นักปราชญ์โต้แย้งด้วยหลักการของตน พระพุทธเจ้าตอบด้วยเหตุผลและประสบการณ์ตรง ไม่มีการตัดสิน ไม่มีใครเหนือกว่าใคร ต่างฝ่ายต่างรับฟังอย่างตั้งใจ ช่วงเวลาผ่านไป นักปราชญ์เริ่มเข้าใจถึงแก่นแท้ของสิ่งที่พระพุทธเจ้าสอน เขาเห็นถึงความเมตตา ความสงบ และหนทางดับทุกข์ที่แท้จริง แม้ความเชื่อจะต่างกัน แต่เป้าหมายสุดท้ายกลับคล้ายกัน คือการทำให้ชีวิตดีขึ้น บทสรุปคือ การพบปะกันของพระพุทธเจ้าและนักปราชญ์ต่างศาสนา แสดงให้เห็นว่า ความแตกต่างไม่ใช่กำแพง แต่เป็นโอกาสที่จะเรียนรู้และเข้าใจซึ่งกันและกัน ธรรมะที่แท้จริงนั้นอยู่เหนือศาสนาใดศาสนาหนึ่ง